สวัสดีครับเหงา aday วันนี้เปิดคลิปไวเปิดคลิปในรถ ทำงาน ก็วันนี้ มีภารกิจ mission ซื้อข้าวให้คุณคำไปแจกของที่คนขัดไปซื้อกาว โอเค แค่นี้แหละกินข้าวเรียบร้อย ยำหน่อเหมือนเดิมอร่อย ตอนนี้ภารกิจของเราก็สำเร็จลุล่วงทั้งสามแล้วนะครับ ก็ทำการเอาของไปขัดที่บ้าน คนขัด แล้วก็ ซื้อข้าวให้คุณคำแล้วก็มาเอากาว นี่ก็กำลังจะกลับบ้านไปทำงานที่โรงงาน แต่วันนี้น่าจะออกไปข้างนอกอีกหนึ่งหนึ่งครั้งเพื่อไปเก็บดาว ที่เอาไปให้คนงานฉลุนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเอาข้าวไปให้คุณคำก่อนนะฮะ ปรืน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  บนถนนหนทางซูเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรกลับมา หมูปิ้ง ไก่ทอดหาดใหญ่ และข้าวเหนียว เปิดประตูแป๊บหนึ่ง ตะเดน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  ตะเดนตะเดนซื้อข้าวมาให้ แต่ว่า น้องคำกินข้าวอยู่นะฮะกินโจ๊กนะฮะ อร่อยเปล่า งะ ไหนรีวิวหน่อยซิ อันนี้เป็นโจ๊กจาก ข้างตลาดนะฮะหมูดูหมูทุกคนแล้วก็จะมีไส้กรอกจากข้างตลาดเหมือนกันนะฮะนี่นะฮะทุกคน เราขายสติกเกอร์ด้วยปั๊บ
เราอยากไปไหนดีใจดูไปไหน
สติกเกอร์แผ่นละยี่สิบบาท
เอาแล้วนี่ยังแบบเก็บอ่ะ
ดู ความสวยงาม ดูป้ายฮะดูป้ายฮะว้าว
มันบอกว่าน้ำแข็งสองอันเนาะ
นี่นะฮะบาริสต้าของเราเราจะกลับไปทำงานฮะกลับไปทำงานฮะคุณพ่อรอกาว น่าจะบ่นแล้วเหรอ น่าจะบ่นแล้วล่ะ โอเคครับ เจอกันในโรงงาน นี่นะครับออกมาอีกแล้วเออเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้ก็ได้ออกมาเลยนะไปเก็บดาว กะว่าจะนั่งชิวๆแต่ก็ไม่ได้ ออกมาเก็บดาวนะโอเคเก็บ เก็บดาวเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าได้ตัวหนอนมาด้วยนะฮะ ดูข้างหลังเตอะโตเหงื่อพอแตก แมสก็ต้องใส่ โอ้ สู้ต่อไปทาเคชิ โอเคละขับรถก่อน อันตรายทางมันแคบ พอหนทางเตอะ แคบปะแคบ นึกว่าพักแคบ สวัสดีตอนเที่ยง วันนี้ข้าวเที่ยงของเราเป็นขนมครก
มันกินอะไร
สมัยใหม่นะ ถ้าเป็นโบราณจะเป็นแต่จะมีแต่กะทินะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หากินได้ยากมาก ขนมครกสั่งมาจากสั่งมาจากขายของคนบ้านทานะฮะ สั่งมาจากบ้านหนองยางไคนะฮะ ดูไส้ทะลัก เราจะมารีวิวกัน รสชาติ ไม่หวาน จนเกินไป
อืม
แป้ง แป้งตรงด้านนอกของมันของเขา
กรอบเหรอ
กรอบ ข้างในจะนุ่ม ใส่ข้าวโพดนะฮะ ดูข้าวโพดชัดๆ เยอะมาก กินเข้าไป ข้าวโพดก็จะให้ความรู้สึกแบบ ข้าวโพดอบเนยอ่ะ กล่องหนึ่งนะฮะยี่สิบบาท ก็ได้เยอะอยู่ เราจะ จัดสามอันพร้อมกัน
โยนเย
สามอัน จัดไป ตบด้วยน้ำโกโก้ของทางร้าน โกโก้ใส่มุกด้วยนะฮะ อร่อย ได้เวลา เริ่มทำงานต่อ คนขยัน สวัสดี ทำงาน เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับวันนี้ ฉันเหนื่อยมากเหลือเกิน ขณะนี้เป็นเวลา สี่โมงสี่สิบเอ็ด ทำดี เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนได้ดีมาก สวัสดีตอนเย็น ตอนนี้เรามีคอนเทนต์ มานำเสนอ นั่นก็คือการเป่าลูกโป่งจากหมากฝรั่งด้วยหมากฝรั่ง อันนี้ก็เป็นหมากฝรั่งในวัยเด็ก จะทำให้ดูนะฮะ ผมเซียนมากบอกเลย ด้านการเป่าหมากฝรั่ง แต่อันดับแรกตอนนี้ แกะไม่ได้ หาซื้อยากนะฮะ สมัยนี้ไม่ค่อยจะมี ลูกของเขาก็จะประมาณแค่นี้เห็นนะ ลูกเล็กมาก เมื่อก่อนลูกโตมาก หรือว่ากูตัวเล็กไม่รู้นะฮะ ไปแล้วหนึ่ง รสชาติ ดั้งเดิม เหมือนเมื่อก่อนแต่ว่าจะมีกลิ่น กลิ่นส้มนิดๆ พอไปออกกำลังกายกันเถอะ ไร้สาระ ได้เวลาออกกำลังกายแล้วฮะ วันนี้จะไม่วิ่งนะฮะ เพราะว่าเราจะเดินหนึ่งชั่วโมง แล้วก็จะ bodyweight นิดหน่อย ออกกำลังกายกันนะฮะ เวลามีน้อยใช้สอยประหยัดหาเวลาว่างแล้วก็ออกกำลังกายนะฮะ เริ่มแล้วตอนนี้ นี่ โอเคฮะ เดี๋ยวเจอกันตอนครบหนึ่งชั่วโมง ห้าสิบเจ็ดนาที กับอีก สามโลเจ็ด กับอีก สองร้อยห้าสิบเก้า แคล ด้วยความชัน สี่ถึงห้า ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ เพราะว่าเดิน เดินอยู่ที่ สี่ ถึง สี่จุดห้า เป็นการเดินที่เพลินมาก เพราะว่าดู Netflix ไปด้วย อีกสองนาที เราทำการ cool down แล้วเราจะไปเล่น bodyweight สัก หนึ่งถึงสอง ท่า นี่ ดู โอเควันนี้เราไม่ได้ bodyweight แต่เป็น weight training กับท่าไหล่แล้วก็หน้าแขน แล้วก็จะต่อด้วยหลังแขนแล้วก็ท้องนิดหน่อย โอเคฮะ ก็ขอตัวไปออกกำลังกายก่อน แล้วก็ขอจบคลิปนี้เลย เพราะว่าดึกแล้ว ยังไงก็บ๊ายบายนะทุกคน เจอกันเมื่อมีคอนเทนต์